เอาละค่ะสำหรับ section นี้นะคะก็เป็น section ที่เป็นโบนัสสำหรับทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น section ที่เราจะมี template งบการเงินสำหรับ NPAE ให้สำหรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าอบรมในคอร์สนี้นะคะ ในส่วนของ template ของงบการเงินเนี่ยเรามีทั้งตัวงบการเงินในรูปแบบต่างๆ ที่เป็นแบบ Excel นะคะ แล้วก็ตัวหมายเหตุประกอบงบการเงินที่เป็นไฟล์ Word นั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า template ตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการใช้อย่างไรนะคะ ถ้าคุณได้กดดาวน์โหลดตัวเอกสารประกอบการเรียนขึ้นมาแล้วนะคะ ไปที่ไฟล์ตัวอย่างงบการเงินนะคะ ก็จะมี 2 ไฟล์ก็คือไฟล์หนึ่งเนี่ยเป็นไฟล์ Excel นะคะ แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งเนี่ยจะเป็นไฟล์ Word ไฟล์ Word เนี่ยชื่อไฟล์จะเรียกว่าตัวอย่างหมายเหตุประกอบงบการเงินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ไฟล์ Excel กันก่อน ว่าในนี้เรามีอะไรบ้างนะคะสำหรับไฟล์ Excel นะ เรามีตัวอย่างที่เป็นตัวงบการเงินตั้งแต่งบแสดงฐานะการเงิน ในฝั่งสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ รวมไปถึงงบกำไรขาดทุน แล้วก็งบแสดงการเปลี่ยนแปลงของส่วนของผู้ถือหุ้นนะ ถ้าลองสังเกตดูเนี่ยเราจะพบว่าในตัวไฟล์นี้เนี่ยมีข้อมูลอย่างน้อยที่ NPAE เขากำหนดเอาไว้นะคะ